สวัสดีครับ ผมเด็กชายประสงค์สอนเพชร เลขที่ 19 มัธยมศึกษาปีที่3/1 โรงเรียนเซนต์กาเบรียลสันติพัฒนา วันนี้ผมจะมาทำการทดสอบการออกกำลังกายประกอบผ้าขนหนู อุปกรณ์ที่ใช้ผ้าขนหนู
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวไอรัตไทยแสงชั้นมัธยมศึกษาปีที่3
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงพรพิมลบุญลพนาวอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/1
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงวรพรแก่นเที่ยง เลขที่ 11 มัธยมศึกษาปีที่3/1
ไปท่าที่ 1 กันเลยนะครับ ท่าที่ 1 ท่าเตรียม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไปท่าที่ 2 ท่าเตรียม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ท่าที่ 3 ท่าเตรียม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ต่อไปเป็นการทดสอบท่านั่ง ถ้าพร้อมแล้ว ท่าเตรียม ไปเป็นท่านั่ง